ช่องBanyaPonทุกคนวันนี้อยู่กับช่องBanyaPonแยะโน Channel นะฮะวันนี้มาอยู่ในเกมไหมครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ก็เราจะเล่นต่อจากคลิป อี พี แรกนะครับเราเปิด เราไม่ได้เขียน อี พี ไว้นะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี สอง ก็นี้เราสามารถตั้งค่าปุ่มได้นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาสอนนะฮะ ก็คือเราตั้งจากตรงนี้นะฮะนี่ตรงการสัมผัส มันจะมีเลือกรูปแบบปุ่มได้นะฮะ ซึ่งเราก็เลือกได้เลย นี่เราเลือกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็เล่นยากไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราขอ ตั้งเป็นแบบ คือปุ่มรูปแบบนี้มันยากนะฮะ นี่รูปแบบนี้ ก็ได้ รูปแบบนี้คือคล้ายๆกับ Minecraft จีนนะฮะ ก็ จากคลิปก่อนนั้นจากคลิป อี พี แรกนะ ที่เป็น Minecraft เปิด server นะฮะ เรามีเราเจอฟักทองแล้วแต่เรายังไม่ได้ขุดนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวขอตั้งค่าปุ่มเป็นมาตรฐานเนาะ มาสอนนะฮะ อันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้าจุดห้า server นะฮะ เป็น Minecraft PE หนึ่งจุดเก้าจุดห้าสิบ มาเปิด server ด้วยนะฮะ เป็นการเช่าเซิร์ฟมาเปิดนะฮะ ปกติผมมาเช่าเซิร์ฟมาเปิดเอง มันถ้าเปิดเองมันเปิดยากนะเราเราเช่ามาเปิดอยู่ ก็แบบว่าอยากเช่าเซิร์ฟใครก็เช่าได้นะ เออแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีเซิร์ฟให้เช่าเยอะนะ โอ้ iron golem สภาพรอแรกใกล้พัง มีเสียงแทรกก็ต้องขออภัยด้วยนะ ในชาวบ้านก็เขาพูดกันเสียงดังดัง เออฟังแต่เสียงเราแล้วกันนะครับทุกคน เสียงเราแทรกไม่ได้ครับ เฮ้ยโอเค มาเก็บของทำมา จะคลิป อี พี แรกนะฮะที่เห็นกล่องแล้วว่าเรามีของเยอะก็เพราะว่า ไอ้ iron golem สภาพใกล้พัง น่าว่าเป็นเพราะเราไป อันนี้ชาวบ้านไม่รู้นะว่าเราขโมยเพราะชาวบ้าน มันอยู่ข้างล่างนะครับหมู่บ้านนี้มันเป็นที่ราบสูง เป็นหมู่บ้านที่แปลกที่สุดในซีนี้นะฮะแล้วเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดของเรามากที่สุด ตีไก่ก่อน เรียบร้อย ตอนนี้ผมไม่มีอาหารกินเป็นที่เรียบร้อย นะฮะ ก็คือขนมปังนั่นเอง แต่เรายังไม่พอนะฮะ เราต้องมา <laughs> ขโมยบล็อกรวงข้าวต่อ เออ แล้วคลิปนี้เราจะมาทำอะไร จะลงเมืองหรือว่าจะทำอะไรล่ะ เออ เดี๋ยวเราต้องหาอาหารกินก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปทำ ก่อนที่เราจะไปคิดว่าเราจะทำอะไร แล้วอุ้ย มีแมวด้วยน่ารัก เดี๋ยวค่อยมาจับแล้วกัน เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ เราจะเล่นเฉพาะเพื่อน เราจะจะเล่นได้จะเล่นเฉพาะเพื่อนของเราเท่านั้น ก็มันก็อาจจะมีเพื่อนๆของเราเข้ามาเล่นด้วย enjoy ด้วยเป็นบาง ครั้งนะแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาเล่นกับเรานะ ก็ Minecraft ที่เล่นไปให้ อี พี ก็ยังเล่นต่อนะ แต่ว่า เดี๋ยวไม่ แมปเยอะแค่หลายแมปนะฮะ หาไม่ค่อยเจอ อุ้ยแต่ตอนนี้ ขอบคุณทุก ขอบคุณผู้ติดตามเก่านะ ที่ยังไม่ทิ้งเราไปนะฮะ ตอนที่เราเคยลบช่องไปแล้วนะฮะ แล้วเราก็ ทำช่องใหม่รอบหนึ่งครับ นะฮะ แต่เราที่เราสร้างช่องใหม่แล้วนะฮะ ช่องนี้ก็ใช้งานได้แค่ครึ่งหนึ่งนะฮะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นเรามาทำคลิปนี้ก็แบบนั้น ก็ไม่อยากให้ยอดวิวหายแค่นั้นเอง เรียบร้อย เรียบร้อย ดูดิ นั่น ก็ไปแค่ไปขุดถ่าน ต้องต่อตัวขึ้นไปขุดเลย ถ้าจะตายจะไปเกิดที่ไหน เกิดที่บ้านจ้า จะลองมาล่ะ ก็ตายคงไม่ตกเลยนะ ให้เซิร์ฟปรับมา แต่เราต้องปิดคลิปก่อนแป๊บนึงนะฮะ แล้วเราค่อยมาลงดอก ปวดฉี่ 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 อี พี สอง ขอจบคลิป ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บาทแค่ห้านาทีปวดฉี่แล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย